เฮ้ย เห็นเหมือนกันได้ไหมเนี่ย
อะไรอะ ทำไมมันขยับเองอะ
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
มาที่ไหนได้พี่กุ๊กกุ๊ก
ล่าท้าผีคนเดียวค่ะทุกคนวันนี้
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคน เสียงอะไรอะ
ทำไมเหมือนมีเสียงเรียนเจียวจ้าวเลยอ่ะ
เหมือนเสียงเด็กอะ
มันดึกแล้วนะเนี่ย
ทุกคนวันนี้นะคะตอนดึกอะพี่กุ๊กมาล่าท้าผี สนามเครื่องเล่นร้าง
เฮ้ยประวัติที่นี่เป็นไงอ่ะ
สนามเด็กเล่นร้างที่เนี่ยมีประวัตินะที่น่ากลัวมากๆเขาบอกว่าดูดิสร้างใหม่อะแต่ว่ามันรกร้างมากๆเลยดูดิตรงเนี้ย
เฮ้ย เห็นเหมือนกันได้ไหมเนี่ย
อะไรอะ ทำไมมันขยับเองอะ เฮ้ยทำไมมันวังเวงแบบเนี้ย เฮ้ยแล้วเดี๋ยวนะที่เนี่ยมันมีประวัติใช่ไหมที่เราเคยได้ยินอะว่ามัน สร้างทับที่ป่าช้า
ใช่หลังจากนั้นน่ะคนงานน่ะก็เจ็บป่วยแล้วก็มักจะมีคนได้ยินเสียงเด็กตัวเล็กๆอ่ะเขาบอกว่า แถวนี้อ่ะเคยเป็นที่ฝังศพเด็กของโรงพยาบาลเด็กแรกเกิดนะ
ฮะ ฝังศพเด็ก แล้วเสียงที่เราได้ยินนี่ล่ะ
หรือว่าเสียงลูกชาวบ้านที่อยู่ไกลๆ
อ๋ออาจจะเป็นเสียงลูกชาวบ้านก็ได้ค่ะโอ้ยเดี๋ยวเนี่ยมันไม่มีอะไรแบบนั้นหรอกมั้ง
นั่นน่ะสิ
โอ้ยมาขยับเองอีกแล้วอะ น่ากลัวมากๆเลยอะได้ยินเสียงเด็กหัวเราะด้วยอะ ทำยังไงดีอะ
เหมือนเสียงผู้ใหญ่ก็มีพี่กุ๊ก
กุ๊กยังกลับแล้วนะคะ
เดี๋ยวนะ มาถึงนี่แล้วอ่ะ มันต้องพิสูจน์ให้รู้สิ เราอ่ะเป็นนักพิสูจน์นะขบวนการกุ๊กกุ๊กกูอ่ะ
เอ้ยจะไปพิสูจน์ดีเหรอทุกคนคิดว่าพี่กุ๊กอะควรไปพิสูจน์ไหมคะถ้าคิดว่าควรพิสูจน์ให้กด1ถ้าคิดว่าไม่ควรพิสูจน์ให้กด2เฮ้ย อะไร
มืด มันมืดพี่กุ๊ก
ยังไม่ทันกด1กด2เลยอะทุกคนช่วยที่คอมเมนต์ด้วยนะ
เฮ้ย
กลับเลย
ลองส่องไปดูข้างในนั่นดิ
กลับเลย
ยังอย่าเพิ่งกลับ
อะไรอะ
มีอะไรข้างในนะแม่
ไม่มี
เข้าไปดูไหม
ไม่เอา
เฮ้ย
เฮ้ย มันค่ะมันเงียบแล้วนี่
มันหยุดแล้วนี่มันหยุดแล้วนี่
เฮ้ยมันหยุดนิ่งแล้วว่ะ เฮ้ย มันก็ไม่มีอะไรแล้วนี่คะ
ก็เมื่อกี้ยังเห็นว่าขยับอยู่นี่หรือว่าตาฝาดอ่ะ
หรอ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะพี่กุ๊ก คาบงูอะพี่กุ๊กกุ๊กของจริงเลย
นั่นมันคาบงูนี่หรือว่าเสียงเมื่อกี้คือตุ๊กแกกับงูกินกัน
เฮ้ยเป็นไปได้
เฮ้ยน่ากลัวมากเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยข้างบนคาบงูอะมีกล้องวงจรปิดด้วย
อะกล้องวงจรปิด
เดี๋ยวพี่ไปเชื่อมกล้องวงจรปิดดีกว่า
อ๋อ
จะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแถวนี้
เออใช่ใช่ใช่
งั้น พี่กุ๊กกุ๊กอะ
อ๋อ
ถือกล้องไปก่อนแล้วกัน
โอเคโอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราอาจจะเชื่อมกล้องวงจรปิดกับสถานที่แห่งนี้ว่าเสียงที่เราได้ยินอ่ะหรือว่าภาพที่ไอ้เครื่องเล่นอ่ะมันหมุนเองอ่ะมันเกิดจากอะไรอ่ะ
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้นะคะเราอะซิงกล้องวงจรปิดสถานที่แห่งนี้แล้วเฮ้ยรกร้างขนาดนี้ยังมีกล้องวงจรปิดอยู่ทุกคน Amazing World โอเคเดี๋ยวเราอะมาดูกันเลยนะว่าเราจะเห็นอะไรบ้างอะ
อืม ใช่ อืม อืม
เฮ้ยมันมีเด็ก อยู่ตรงนี้ที่เล่นเครื่องเล่นที่มันหมุนเองเมื่อกี้
อืม
เครื่องเล่นที่มันขยับเองชัดๆเลยอะ
ใช่
ฮะ เฮ้ย เด็กพวกนี้มีหน้ามีขามีแขนมีตัวแล้วก็กำลังหมุนเฮ้ยไม่ใช่แค่นั้นข้างในนั้นก็มีเด็กหลายคนมากอะ
แต่นี่มันดึกแล้วนะพี่กุ๊กกุ๊ก
แต่อาจจะเป็นเด็กแถวนี้หรือเปล่าอะเฮ้ยเดี๋ยวนะ แต่ว่าเมื่อกี้เราไปก็ไม่เจอใครแล้วนี่
ใช่ ขนาดผู้ใหญ่ยังไม่กล้ามาเลย
เฮ้ยยุงก็กัดอะทุกคนมีทั้งคราบงูมีทั้งยุงแล้วก็มีทั้งเครื่องเล่นขยับเองแต่ภาพกล้องวงจรปิดสามารถเก็บภาพเด็กได้เราไม่รู้ว่าเด็กคนนี้มีชีวิตหรือมีจริง
อืม นั่นน่ะสิ
เสียงไปแล้วเฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้ว